สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับครูเอิญอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่อง การคาดคะเนน้ำหนักของสิ่งต่างๆด้วยมือ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ เราไปฟังเพลงหนักเบากันก่อนดีกว่าค่ะ
นั่นแน่ใบไม้ปลิวลมไปมา สบายจริงนะ เพราะเบาเหลือใจ ก้อนหินอยู่นิ่งกลิ้งไปไม่ได้ หนักกว่าใบไม้ ลมแรงพัดไป นั่นแน่ใบไม้ปลิวลมไปมา สบายจริงนะ เพราะเบาเหลือใจ ก้อนหินอยู่นิ่งกลิ้งไปไม่ได้ หนักกว่าใบไม้ ลมแรงพัดไป นั่นแน่ใบไม้ปลิวลมไปมา สบายจริงนะ เพราะเบาเหลือใจ ก้อนหินอยู่นิ่งกลิ้งไปไม่ได้ หนักกว่าใบไม้ ลมแรงพัดไป นั่นแน่ใบไม้ปลิวลมไปมา สบายจริงนะ เพราะเบาเหลือใจ ก้อนหินอยู่นิ่งกลิ้งไปไม่ได้ หนักกว่าใบไม้ ลมแรงพัดไป
เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
คุณครูมีสิ่งของต่างๆ มาให้เด็กๆคาดคะเนน้ำหนักร่วมกันด้วยนะคะ เริ่มจากส้มกับมะนาวนะคะ เด็กๆคิดว่า อะไรหนักและเบากว่ากันคะ เอ๊ะแต่คุณครูคิดว่ามะนาวเบากว่าส้มนะคะ เดี๋ยวเราไปลองชั่งกันดีกว่าค่ะ เด็กๆลองสังเกตนะคะ ส้มจะอยู่ด้านล่าง มะนาวจะอยู่ด้านบน ส้มที่อยู่ด้านล่างนะคะ จะมีน้ำหนักมากกว่ามะนาวที่อยู่ด้านบนนะคะ ต่อไปคุณครูจะเอาสตรอเบอรี่กับส้มนะคะ เด็กๆคิดว่าอะไรหนักและเบากว่ากันคะ แต่คุณครูคิดว่าส้มหนักกว่าสตรอเบอรี่นะคะ เด็กๆคิดว่าไงคะ เดี๋ยวเราไปลองชั่งกันดูเลยค่ะ นี่นะคะเด็กๆลองสังเกตนะคะ ส้มจะอยู่ด้านล่างนะคะ และสตรอเบอรี่จะอยู่ด้านบน ซึ่งส้มจะมีน้ำหนักมากกว่าสตรอเบอรี่นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นตุ๊กตาไข่กับไก่เด็กๆคิดว่าอะไรหนักหรือเบากว่ากันคะ แต่คุณครูคิดว่าไก่หนักกว่าไข่นะคะ เดี๋ยวเราไปลองชั่งกันดูค่ะ นี่นะคะ ไก่หนักกว่าไข่จริงด้วยค่ะ ต่อไปเป็นแฮมเบอร์เกอร์กับน่องไก่นั่นเองค่ะ เด็กๆลองทายสิคะว่าแฮมเบอร์เกอร์หรือน่องไก่ที่หนักหรือเบากว่ากันคะ คุณครูคิดว่าแฮมเบอร์เกอร์หนักกว่าไก่นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆ แฮมเบอร์เกอร์อยู่ด้านล่าง แสดงว่าแฮมเบอร์เกอร์หนักกว่าไก่นั่นเองค่ะ
สำหรับวันนี้เวลาก็ได้หมดลงแล้ว แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย